สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้าน เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้พาลูกค้ามาชม L3218 SP นะคะ คันโค้งนะคันนี้นะคะปี 66 นะ 2566 นะคะ เป็นรถเดิม เป็นรถเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ สภาพสวยงามมากค่ะ ลูกค้าที่ กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานคันเล็กๆนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 359,000 บาทนะคะ 359,000 บาท ได้อุปกรณ์ใบดันผานหลังนะคะ ตัวอุปกรณ์ต่อพ่วง2ชิ้นนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆไปเลยนะจ๊ะว่าเดิมแค่ไหน นะคะ สนใจโทรสอบถามกันได้นะคะ 0892832911 นะคะ หรือจะเป็น 0611146755 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ 2 เบอร์นี้เลยนะสนใจโทรสอบถามกันเข้ามาได้ ทุกช่องทางค่ะ Facebook นะคะ แล้วก็ LINE TikTok YouTube นะได้ทุกช่องทางนะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามกันได้ หรือนะคะ สนใจรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็โทรเข้ามาสอบถามมาคุยกันได้นะ แต่วันนี้เอานะคะ 3218 SP ดูไปก่อนแล้วกันนะเป็นรถเดิมๆสวยๆนะคะ สวยจริงน่ารักมากนะคะคันนี้361 ชั่วโมงนะคะ ร้าน เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เข้ามาเยี่ยมมาชมมาดูกันได้นะคะ สนใจคันไหนสอบถามกันเข้ามาได้ 0892832911 หรือ 06111467 นะคะ L3218 SP นะคะ ปี 66 ราคา 359,000 บาท รถเดิมๆ รถสวยๆ เลยค่ะ ลูกค้ามองหาอยู่นะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ หรือโทรสอบถามก็ได้จ้า 0892832911 นะจ้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า